มาดูการจับกลุ่มแก๊งรีดทรัพย์นะคะซึ่งแก๊งนี้เนี่ยเขาใช้การแอบอ้างว่ารู้จักกับตำรวจในระดับที่เป็นพลตำรวจเอก แล้วก็มาข่มขู่รีดทรัพย์ค่ะทั้งจากคนที่เป็นนิติบุคคลแล้วก็บุคคลธรรมดา เป็นทรัพย์สินมูลค่าถึง สี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งทางตำรวจกองปราบปรามเองสามารถจับกลุ่มหัวหน้าแก๊งนี้ได้ จากผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งอยู่ในจังหวัดสงขลานะคะซึ่งตอนนี้ผู้ต้องหาเองยังคงให้การปฏิเสธโดยพลตำรวจตรีธิติราชหนองหานพิทักษ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการกองปราบปรามนำตัวนายชินกรหรืออุทัยสงสมพันธ์ผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหารีดทรัพย์ ซึ่งนายชินกรนะคะได้รีดทรัพย์ของผู้เสียหายซึ่งเป็นนิติบุคคลสามราย บุคคลธรรมดาสี่รายค่ะเป็นเงินจำนวนสามสิบล้านบาทพร้อมอาคารพาณิชย์สี่คูหา รวมแล้วมูลค่าถึงสี่สิบหกล้านบาท โดยนายชินกรนะคะใช้วิธีว่าไปข่มขู่หากไม่ยอมจ่ายทรัพย์สินหรือว่าหนี้สินเหล่านี้เนี่ยก็จะเปิดเผยความลับเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงภาษีทำให้ผู้เสียหายเกิดความหวาดกลัวค่ะก็เลยยอมจ่ายเงินห้าล้านบาทให้ก่อนที่จะไปปรึกษาทนายความแจ้งความต่อตำรวจที่กองกำกับการหกกองบังคับการกองปราบปรามเพราะว่าเกรงว่าผู้ต้องหาจะข่มขู่เรียกทรัพย์อีก เบื้องต้นเองผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธนะคะแต่จากการสอบสวนก็ทราบว่าเคยกระทำความผิดกันมาแล้วเป็นขบวนการข่มขู่บุคคลอื่นมาแล้วก็หลายครั้งแล้วก็มักอ้างนะคะว่ารู้จักกับทหารพศยศพลเอกนอกราชการซึ่งขณะนี้ก็ทราบชื่อแล้วกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลคนที่อยู่เบื้องหลัง